วันก่อนพิงลงคลิปตักเพชรไปนะคะ มีคนอยากจะให้ตักน้องเป็ดสีชมพูกลับบ้านด้วย วันนี้ก็เลยจะมาพาน้องกลับบ้านค่ะสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิงอีกแล้วนะคะ
สวัส
เดี๋ยววันนี้พิงจะพาทุกคนมาตักเพชรอีกแล้วค่ะที่พิงจะมาตักวันนี้จะเป็นลายอะไรไปไม่ได้นอกจากน้องเป็ดสีชมพูข้างหน้านั่นเองลงคลิปตักเพชรไปนะคะ
เพชร ตอนที่
น้องๆก็มาคอมเมนต์เยอะมากๆเลยค่ะ ว่าพี่คะชอบดูคลิปตักเพชรมากๆเลยไปตักทุกวันได้ไหมพาไปตักเพชรบ่อยๆนะคะ
เดี๋ยวจะพา
แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทุกวันนะคะ เพราะว่าเงินหมดแล้วเห็นว่าทุกคนชอบดูคลิปตักเพชรมากๆเลยพิงก็เลยทำ
พิงเห็น
playlist ขึ้นมานะคะ เป็น playlist สำหรับการตักเพชรโดยเฉพาะเลยที่ชอบดูคลิปตักเพชรนะคะ
ใคร
ดูได้จากด้านล่างสุดของคลิปเลยค่ะ จะมี playlist ที่ทำไว้ของ TikTok ตอนนี้ก็ขอวกกลับมาเรื่องการตักเพชรต่อเลยนะคะ
ตอบ
อันนี้พิงก็ตักไปรอบที่ หก แล้วนะคะ น้องก็จะตกจากไม้กระดานอันแรกมาที่อันสองแบบนี้เรายังไม่ได้นะคะ
แต่ว่าแบบ
น้องจะต้องตกลงจากไม้กระดานอันสองมาที่ปล่องก่อนค่ะ ทุกคนสังเกตปล่องข้างหน้าพิงดีๆนะก็ลองทายกันเลยเล่นเข้ามาได้นะคะ
ทุกคน
ว่าน้องเป็ดจะหล่นลงไปทั้งหมดกี่ตาที่ดูคลิปตักเพชรที่เป็นรูปดาวเมื่อวานนะคะ
ใคร
พิงจะบอกว่าน้องเป็ดอันนี้ยากกว่าดาวเยอะเลยใครชอบตักเพชรเหมือนพิงบ้างไหมคะ
มี
และถ้าชอบตักเพชรชอบเพชรลายอะไรกันมากที่สุดคะถ้าถามพิงนะพิงชอบตักเพชรที่เป็นลายถ้วยน้ำชามากที่สุดเลยค่ะ
แต่
ตอนนี้ก็ยังรักถ้วยน้ำชาเหมือนเดิมพิงนะคะ
สำหรับ
เพชรที่พิงตักได้ทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นชิ้นเล็กๆ พิงก็อาจจะมีแบ่งขายแล้วก็มีแจกด้วย แต่ถ้าเป็นเพชรที่เป็นชิ้นใหญ่ๆอันนี้พิงจะเก็บไว้สะสมนะคะใครที่มีไอเดียในการนำเพชรชิ้นเล็กๆไปใช้งานนะคะ
ใคร
สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้เพชรที่เป็นชิ้นเล็กๆของพิงเนี่ยมันเยอะมากๆเลยจุดเริ่มต้นในการตักเพชรของพิงนะคะ
สำหรับ
พิงแค่อยากจะได้เพชรที่เป็นชิ้นเล็กๆเอาไว้รองฐานปากกาค่ะนี้พิงก็ตักมาถึงครั้งที่
ตอน
สิบหก แล้วนะคะ แต่น้องยังไม่มีทีท่าว่าจะเอ้าทำไมน้องร่วงไปแล้วอ่ะก็คือบทจะร่วงก็ร่วงเลยนะคะ ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยค่ะ สรุปแล้วก็เล่นไปทั้งหมด สิบหก รอบนะคะตาน้องเป็ดที่เราตักได้ก็คือน่ารักไม่ไหวนอกจากน้องเป็ดตัวใหญ่แล้วนะคะ
นะ
เราก็ยังได้เพชรที่เป็นชิ้นเล็กๆกลับบ้านด้วยค่ะใครทายถูกไหมคะว่าพิงตักน้องเป็ดไปทั้งหมด
มี
สิบหก รอบ หรือว่าเท่ากับเงิน สามร้อยยี่สิบบาท
ครั้ง
ต่อไปพิงจะไปตักเพชรลายอะไรอีกฝากทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดหัวใจให้หน่อยนะ